นู่น ของเขาอีกกี่ต้นนะสองสามต้น นี่มีแวว ต้องค่อยๆ แหมแม่พายุ ไม้ต้นไหนไม่มา ไม้ตอนเจาะพานอยู่บนยอดแหม ติดแก่น แสดงว่าเป็นตาเป็นตาเนื้อหนาเนี่ย ไม่แตก ผงยังมีใส่บนยอดด้วยเพื่อนๆไปเจาะดูก่อน